โอเค สวัสดีครับผม ก็วันนี้นะฮะ ผมเห็น หลายๆคนนะครับ มาประมูลใน Chilindo นะ ตัวผมเองก็เป็นคนที่ชอบประมูลในเว็บนี้อยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่บ่อยเนาะ แล้วไปเจอใน YouTube ต่างๆผมก็ไปเจอมากมายหลายรีวิวว่าของนู่นไม่ดีบ้างของนั่นไม่ดีบ้าง ยกตัวอย่างเช่นที่ผมไปเห็นนะครับ ตัวอย่างนะตัวอย่างที่ผมเผลอกดไปทีนึงก็คือ กล้องนี่นะครับ แล้วผมเหลือบไปเห็นราคาก่อน มันเนี่ยครับ 285 บาทนะ ก็ราคาก็ประมาณผมไปบิดที่ 26 บาทนะครับ ทีนี้ถามว่ามันคุ้มค่ากับราคาไหมถ้าได้ 26 โคตรคุ้มเลยนะฮะ พอลองมาดูสเปคเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่คนเนี่ยไม่ค่อยดูจะเน้นถูกอย่างเดียวนะฮะ เนี่ย 2.0 เมกะพิกเซล มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ <laughs> นะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือแป๊บหนึ่งมันจะเป็นกล้องวิดีโอครับ นี่นะฮะ 610 บาท อาจจะมองว่าถูกนะครับ กล้องบันทึกวิดีโอ กล้องถ้าราคาถ้าตกรุ่นก็อยู่ที่ประมาณ 2,000-3,000 แล้วของใหม่ ก็ใช่ครับ ในราคา 610 บาท แต่มาดูสเปคนะครับ โอ้โห ซึ่งบอกเลยว่า <laughs> กล้องสมาร์ทโฟนทุกวันนี้ยังถ่ายได้ดีกว่าอีก ฉะนั้นเราจะผมจะมาแนะนำนะ วิธีเป็นวิธีของผมนะครับ ที่จะดูว่าอะไรมันคุ้มค่ากับราคาที่เราจะประมูลมันนะฮะ อย่างแรกนะครับนะ เราเข้าไปประมูลเราดูราคาของก่อนนะ อย่างนี้คือที่ผมบิดไว้นะครับ อันนี้คือของวันนี้นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีนะครับ ก่อนหน้านี้นี่ก็คือ เนี่ยฮะ ไออันที่ผม ประมูล ชนะนะครับวันที่25วันนี้25นะ ตอน 6:11 6 โมงเช้านะครับผมมาประมูลตอนนี้ ตี 4ไม่ค่อยมีคนมาประมูลด้วยหรอกเนี่ยวันที่25ตี 4ตี 3เนี่ย นะเนี่ย8รายการเนี่ย แปะวันที่25นับไปเลย8รายการตี 3แล้วก็ นับแล้วก็นี่ ไอ้นี่นับตั้งแต่นี้ขาตั้งกล้องเนี่ย นี่อันนี้ก็คือ4รายการล่าสุดนะครับที่ยังไม่ได้จ่ายเงิน นะครับ มาดู นี่เป็นวิธีแนะนำของผมนะครับว่าอะไรมันคุ้มค่ากับราคาอย่างกระทะ12นิ้วเนี่ย เป็นเทฟลอน60บาทคุ้มไหมคุ้มนะผมกดประมูลเลย นะครับไม่ทันไม่เป็นไร รอรีเสร็จปุ๊บ70บาทตัวผมเองก็ยังคุ้มอยู่นะครับซึ่งกระทะเทฟลอน อย่างต่ำขี้หมูขี้หมาที่โลตัสเนี่ยผมเห็นนะ500 600นะแต่คราวนี้ผมจะตั้งกับตัวเองไว้ว่าสินค้าเนี่ยดูจากลักษณะแล้วเนี่ย ราคาไหนที่เราซื้อมาว่ากันพลาดนะ กันพลาดว่าเราซื้อมาแล้วจะ ไม่เสียดายมัน เอาราคานั้นแหละ อย่างอันเนี้ยผมอาจจะไม่เกิน100หรือ150แบบประมาณเนี้ย นะครับถ้าเกิน100หรือ150ผมก็จะไม่บิดแล้ว นะครับ โอ้โหชนะครับ ชนะในราคาประมูล70บาทกระทะเทฟลอน12นิ้ว นี่ถามว่าผมคุ้มไหม แหมไปหาซื้อมือสองยังไม่มีเลยครับ <laughs> กระทะเทฟลอน12นิ้วเนี่ยโอเค5รายการนี้ นะครับราคานะที่เห็นทำไมมันถึงเพิ่มคือเขาจะเอา อะไรของเขาเนี่ยแหละ 10% นะของเขาของราคาเขาว่าค่าบริการ 10% อะไรของเขาเนี่ย นะครับ แล้วก็ค่าจัดส่งก็อีกอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเนาะ โอเคตอนนี้ ยอดของผม วันนี้ ตอนนี้293บาท โคตรถามว่า คุ้มไหมโคตรคุ้มผมเลยนะเนี่ย ขาตั้งกล้องแบบนี้ ผมมือสองผมชอบซื้อของมือสองอยู่แล้ว เนี่ยผมไปเห็น ก็มี150นะครับ เครื่องตั้งสายกีตาร์ ก็อย่างต่ำก็200บาทนะครับ เพราะไอ้นี่ผมก็ขายอยู่ นะแต่เคยขายอยู่ เครื่องซีลถุงไดโซ60บาทครับถูกสุด นะอันนี้ผมประมูลในราคา22บาทเครื่องตั้งสายผมประมูลในราคา เนี่ยครับ เนี่ย51 บาทเขาบวกไป 10% ก็เป็น56ผมจะนับราคาที่เขาบวกไปแล้วนะ ไอ้นี่88 บาทก็ไม่ได้แพงนะครับผมบอกเลย และ นี่เลนส์มือถือผมดูจากสภาพแล้วอ่ะ มันไม่ได้สวยไม่ได้งามเลยนะแต่ในราคา56 50 บาทนะ ราคา50 บาทผมรับได้นะผมซื้อมาผมไม่เสียดายนะกระทะ12 นิ้วเนี่ย เทฟลอนนะครับ เอาไว้ตอนเดินป่าเดินอะไรเนี่ย70 บาท80 บาทคุ้มนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวจะมา ดูไปเรื่อยๆก่อน มีอะไรคุ้มๆบ้างวะ เดี๋ยวเราจะมาดูคนเผื่อคน ตัวนี้ น่าสนใจ ไอเนี่ยนะ ผมบอกเลยนะบางคนซื้อไปเนี่ยไม่ได้ว่าใช้ได้นะครับกับสมาร์ทโฟนของทุกคนไม่ได้ใช้ได้นะครับตัวนี้สมาร์ทโฟนของท่านต้อง มีระบบ OTG นะครับ นะ ถึงจะใช้ได้บางคนใช้ไป บางซัมซุงเงี้ยซื้อซัมซุงไปนู่นเนี่ยใช้ไม่ได้นะฮะบางคนต้องดูนะว่าโทรศัพท์ของคุณมี OTG ไหมนะครับ นะ อันนี้ผมบอกเลยผมตอนนั้นผมซื้อใน Lazada รู้สึกจะไม่ลดด้วยนะราคาไม่ลดรู้สึกจะ150 บาท เนี่ยถ้าเกิดว่า100เนี่ยส่วนตัวผมว่าไม่คุ้มแล้วนะ ไปหาซื้อของที่มันอันนี้ดีกว่าเราไม่ต้องไปแย่งใครด้วยนะครับ นะเนี่ยเช็คดูดีๆนะครับ นี่ก็หนึ่งวิธีนะ ไอตัวนี้น่าสนใจ ชอบ อุ้ย พลาด เนี่ย ไฟ LED ไฟ LED 27 วัตต์130 บาท ก็แล้วแต่คนนะ บางคนอาจจะบอกว่าคุ้มบางคนอาจจะบอกไม่คุ้ม ส่วนตัวผมว่าผมไม่ชอบไม่คุ้มอ่ะมัน น่าจะถูกกว่านี้แต่ก็แล้วแต่คนนะครับอันนี้ อย่างที่บอกว่าแล้วแต่คนนะ ผมจะเป็นคนที่เรื่องมากประมูลของที สูงสุดนะผมบอกเลย200ครับที่สูงสุดนะ200นี่แล็ปท็อปครับแล็ปท็อป เริ่มต้น นะครับ0 บาทตอนนี้ ถามว่าคุ้มไหมกับราคา0 บาทต่อ10 นิ้วคุ้มนะครับ รออะไรล่ะครับกดประมูล ไม่ทันครับเอารอเขารีไป แต่ทีนี้ บางคนนะผมขอเตือนหน่อยนะ ไม่ดูสเปคนะครับผมขอให้ท่านมาดูสเปคนิดนึงเนี่ย Lazada ไอตัว888อะไรเนี่ยผมจำได้เลยนะเพราะผมซื้อมา มันเป็นแท็บเล็ต ของที่หนึ่งค่ายหนึ่ง ผมซื้อมาในราคา 1,200 บาท แต่ เมื่อประมาณ ตีสามหรือเท่าไหร่นี่แหละตีสามหรือตีสองกว่าๆนี่แหละ มีคนประมูลไอ้ตัวเนี้ยฮะ ในราคา 3,000 3,000 เท่าไหร่ไม่รู้อะเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะ อาจจะมีเกิน 1,200 นะเนี่ย ในราคา 3,000 แต่ต้นๆเนี่ยฮะต้นๆกลางๆซึ่ง ผมบอกเลยนะว่ามันไม่ได้ดีเลยนะ ใน Lazada เดี๋ยวผมจะเปิด Lazada นะครับ ซึ่งใน Lazada ตอนนั้นนะตอนนี้ผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะเปิดเช็คสดๆเนี่ย ต้องอยู่ในหมวด อะไรเครื่องใช้ไฟฟ้าเหรอไม่ใช่ เลือกก่อน ในหมวดอะไรวะ อยู่ในหมวดโทรศัพท์ใช่ไหม มันไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าหรอวะโทรศัพท์ มือถือ โอเค มาดูสิ Android mini laptop 1,001แล้วเราจะมาดู อ้าวอะไรวะเนี่ย ขออภัยด้วยนะ พิมพ์มา keyword ไปโทรศัพท์ 1,300ละ อ้าวเฮ้ยนี่ อะไรวะเนี่ย ต้องขอโทษด้วยนะครับว่าเบอร์บ้างเพราะว่า ไม่ได้นอน 1,400โอ้โห ผมว่ามันแพงไปนะ 1,400 อ่ะ จะมาลองเช็คราคาดูนะ แท็บเล็ต แท็บเล็ตตอนนี้ผมบอกในราคา บางไอตอนนั้นน่ะผมเห็นเขาประมูลกันเนี่ย 3,000 ซึ่ง 3,000 เนี่ย 3,000 นี่ เพิ่มอีก500นี่คือคุณได้โทรศัพท์ดีๆอย่างผมมาใช้ไม่ได้โฆษณานะ ใช้ Vigo สมาร์ทโฟนนะฮะ ซึ่ง 3,500 รุ่นล็อบบี้นะครับมี OTG ใช้นู่นใช้นี่ได้ 1,500 ราคาจะจบที่เท่าไหร่ตอนนี้ 1,526 ดูดิแท็บเล็ต อันนี้อุปกรณ์เสริมแท็บเล็ตมากดผิดขอโทษที นี่ไงเนี่ย170 บาทเห็นไหม เนี่ย170 บาทเห็นไหมครับ นะเนี่ยไอ้ที่ผมบอกอะว่ามันต้องมี OTG ใช้มันไม่ได้ใช้ได้ทุกเครื่องนะ170 180 บาทนะครับ ซื้ออะไรก็ดูข้อมูลด้วยเด้อ 1,600 แล้วจะ 1,700 แล้วไอ้นี่ แท็บเล็ต ดูดิ แท็บเล็ต ผมจะเอาราคาต่ำไปสูงนะ ดูราคาดิ ราคา1,700แล้วครับ แล้วเราจะมาดูแท็บเล็ต นี่ไง แท็บเล็ตแบบนี้แหละที่เขาเอามาให้คุณประมูลกันนะทำนองนี้แหละนะนี่ผมไม่ได้ว่า <laughs> ของเขาไม่ดีนะ1,800แล้วจะ 2,000 แล้ว ดูนะฮะ ดูสเปค เนี่ย ดูพวกสเปคพวกอะไรพอกันนะครับอันนี้ ลองไปหาข้อมูลแต่ว่ามันไม่หนีนี้หรอกมันไม่น่าจะหนีตัวนี้นะฮะ ดูแล้วนะครับไอ้ยิ่งเหมือนไอ้พวก Q888 หรืออะไรพวกเนี้ยนะ แท็บเล็ตแบบเนี่ยประมาณนี้มันจะประมาณนี้นะครับซึ่งไอ้ตัวนี้มันมาเป็นรูปแบบของแล็ปท็อปเนาะ มันก็ เหมือนแท็บเล็ตตัวหนึ่งอะครับความเร็วความอะไรอันนี้ถ้าผมข้อมูลนี้ถ้าผมผิดอะไร บอกได้นะแต่ว่าความรู้สึกจากที่ผมเคยจับของเพื่อน ที่เขาประมูลมานะครับ เสียดายเงินแทนแล้วก็ เมื่อประมาณตีสองกว่าๆตีสามเนี่ยก็เสียดายคนที่เสียเงินประมูลแทนตอนนี้ราคาอยู่ 1,900 แล้ว ก็ไม่รู้ว่าแล็ปท็อปมันเท่าไหร่นะ ดู มันผมว่ามันไม่น่าแพง แล้ว มันยังไงก็ดูของจีนนะเนาะ โอเคก็เนี่ยครับ นะจะซื้ออะไรดูข้อมูลก่อน อย่าเห็นว่ามัน ถูกอย่างเดียวนะครับ อย่าเสียค่าโง่นะครับเพราะว่าบางอย่างคุณ อาจจะมองว่ามันถูกจริงนะอย่างสมมุติอย่างเงี้ย สมมุติ หูฟังเนี่ยอ่ะอันนี้หูฟังนี่ผมก็ประมูลไปแล้วนะประมูลชนะไปแล้ว หูฟังตัวเนี้ยถ้า สมมุติว่าคุณประมูล อยู่ได้ประมาณ600 700อย่างเงี้ย ผมว่า คุณไปซื้อตาม พวกศูนย์ไอทีดีกว่านะครับ น่าจะมีตัวเลือกให้เลือกเยอะกว่านี้อีก นะครับฝากไว้ด้วยนะไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผม ชนะประมูลไปเท่าไหร่ หูฟังใช่ไหม อ่ะหูฟังสตูดิโอ สีเหลือง ผมชนะไป40 บาทคุณคิดว่าคุ้มไหมล่ะ หูฟังเนี่ย40 บาท ไอหูฟังจุกตลาดนัดตอนนี้ราคาก็ ยังหายากเลยนะ40 บาทเนี่ย แต่ผมได้ตัวนี้ ผมได้ตัวนี้มาในราคา40 บาทนะผมสั่งสีน้ำเงินไป ถ้าเกิดว่ามันมาหาผมแล้วมันพังหรือมันอะไรผมจะไม่เสียดายนะครับเงิน40 บาทเนี่ย นะถามว่ามันก็เงินก็จริงเลยทำไมใช้ทิ้งใช้ขว้างผมไม่เสียดายนะครับ เพราะอะไรเพราะผมไม่ได้ประมูลอันนี้อันเดียวนะผมประมูลหลายอันนะครับ ถ้าเห็นนะผม เดี๋ยวเปิดให้ดู ผมประมูลไว้หลายอันแล้ว แนวโน้มที่มันจะใช้ได้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะ นะ ง่ายๆแว่นตา ผมประมูลไปสนุนชนะ30 บาท นะครับ แว่นกันแดดนะ ประมูลชนะไป30 บาท ช่องต่อ USB 7 พอร์ตนี่ก็คุ้มนะ เนี่ย55 บาท ถามว่ามันจะพังไหมผมว่าไม่น่าพังนะ อะไรอีกที่ทำให้นี้ นี่แน่นอน ตัวเสียบ ของ อะไรอะ ตัวเสียบ ที่เสียบบุหรี่นะครับคุ้มแล้วเนี่ยแค่นี้ดูจากแค่นี้คุ้มแล้ว นะ โอเคแล้วเดี๋ยว ผมจะมา ประมูลให้ดูกันนะครับอาจจะมีสด นะอาจจะ stream สดหรือไม่ก็ อาจจะเนี่ยทำคลิปมาให้ดูนะครับ อันนี้พอดีว่า บังเอิญนะบังเอิญว่าแบบไปเจอแบบว่าคนที่กำลังแบบ หลงลุ่มหลงกับสิ่งของที่คุณคิดว่าถูกเอามันอย่างเดียวนะ ระวังนะครับ อย่าเสียค่าโง่นะ โอเค ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ